ำอยู่เนาะเดียวนี่ค่ะ
เอาแม่ไปแล้วกัน เดี๋ยวเด้อ มาแล้วนะคะท่านผู้ชม แม่สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีแม่ตั้นตอนเช้า น้องมินตาสวัสดีค่ะ สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ FC หน่อย <laughs> อยู่กับหลานนะคะท่านผู้ชมเนาะแม่ตันเนาะ ตอนนี้อยู่ที่ทุ่งนานะคะ ของแม่ตันอยู่บ้านสวนนะคะ อยู่กับแม่ตั้น ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ มื้อนี้แม่ FC ว่าอยากมาให้มาตามตัวเลขแนวทางตำลาวว่าซั่น
ตำลาว
งวดที่ผ่านมาเลขเข้าบ่แม่
บ่ บ่เข้าเลย
ค่ะ
มัน 38 เด้ โอ้ 38 มัน 48
แม่ให้เพิ่นไปตัวใดแน่
มัน 48 แล้วก็ ค่ะ 9 โอ้ 48 เลยวะ 4 4 เออ ก็ 48 84 มันแม่นบ่
ค่ะ
แล้วก็ 94 49
ค่ะ เลขมันออกตัวใดบาดนี้เจ๊ตัง
บาดนี้มันออกอัน 38 83 บาดนี้ 83 มันออก
ค่ะ อย่าเสียงดังลูก
อันตัวหนึ่งเนี่ยจะออกตัวใดเนาะ ลืมแล้วว่า
ตัวอันงวดว่างหันแม่นบ่
งวดบางยานี่แหละ
ค่ะ
จะมันออกตัวใดบุ
ตำลาว แสดงว่าแม่บ่ถืก
บ่ถืก
เพราะว่าบ่ได้ซื้อ
เออ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ได้ยินแต่ข่าวว่าแม่อันถืกอันมาสามงวดบ่
สามงวด เออสามงวด
ตำลาวน่ะ
เออ
แสดงว่าเพิ่งหลุดงวดเมื่อกี้นี่บ่ค่ะ
หลุดงวดเมื่อกี้นี่แหละ
FC ก็โทรมาเอาอยู่ ได้บอกเข้าไปอยู่
บอกไปแต่อันเอาแปดเนี่ยก็ 84 84 48 ให้เพิ่นนะ
ค่ะ เลยบ่เข้า ปกติแม่จะให้จักคู่ค่ะ
เอาให้เพิ่นจักคู่ หกคู่ เอาให้หกคู่
เอาให้หกคู่ ปกติเลขของแม่จะมีจักคู่ค่ะ
มันสิมีอัน 10 นะ 10 ลงมาน่ะ
อ๋อ 10 คู่ มี 10 คู่ ค่ะ
ซื้อนั่นมันหักมันก็ถืกคู่งวดเด้ สามงวดนะ
10 คู่นี่นะ โอ้
ซื้อ 10 คู่ มื้อเทื่อก็หกคู่
บางคน เทื่อหนึ่ง บางคนก็อาจจะว่าหลายเนาะแม่ 10 คู่
มันหลายเด้
ค่ะ
โอ้ย อยากได้อัน เอาตัวอันนั้นโลด แต่ว่าเอาตัวอันแม่มักนั่น
ค่ะ
อันเลยบอกเพิ่นไป ก็นี่แหละ 84 นี่แหละ มันก็บ่เลยผิด
มันเลยบ่ถืกซ้ำ
เลยบ่ถืก
จ้ะ บัดนี้มื้อนี้เนาะ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แม่ มื้อนี้
วันที่ 3
วันที่ 3
วันที่ 3 ติ
แต่ว่าตำลาวมันสิเป็นมื้ออื่นเนาะ
มันสิเป็นมื้ออื่น
บัดนี้ให้ FC มื้อนี้มีแบ่งปัน FC บ่แม่
มื้อนี้บ่
จ้ะ แบ่งปันให้ก่อน ให้เพิ่นไปเสี่ยงโชคในวันที่ 4 เนาะค่ะเนาะ
วันที่ 4
ค่ะ วันที่ 4 นะคะ ว่าจะได้วันที่ 4 นี่ได้ตัวใดแม่
ได้อัน 85
ค่ะ
85 แล้วก็
แม่จดไว้แล้วแม่นบ่
85 58
ค่ะ
แล้วก็ 86 16 61 96 บ่ อัน 96 แล้วก็ 0 โอ้ 60
อ๋อ แม่จดไว้แล้ว
จดไว้แล้วนี่ดิ
อ่านให้เอฟซีฟังชัดๆ ดูแม่
เลยนะ
ค่ะ อ่านเลยค่ะ
เด้อ 8558
8558
แล้วก็ 86
86
1661
1661
96
96
06
06
32
32
เพราะว่า ใส่แม่ ย่านมันเลขออก
แม่เอามาพี้ หนูสิจดนะ โอ้ อันนี้เป็นตัวเลขของแม่ อ๋อ แม่วิเคราะห์มาแล้วพี่น้อง นี่ดินะคะ ตัวเลขของแม่นะคะ แม่วิเคราะห์มาแล้ว โอ้ เขียนเท่ากับไปพร้อมตัวนี้ <laughs> เท่ากับหยังเนาะ แปลว่าหยังเนาะ ถึงเท่ากับ สิเอาเท่าใดบ่ <laughs> อ่ะ พี่น้องเบิ่ง
หยัง
ตัวเลขของแม่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดเขียนให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะแม่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวทำให้เอฟซีดู เขียนให้เอฟซีดู อันนี้จะเป็นตำลาวเนาะแม่เนาะ
เออ
เขียนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าน่าจะอ่านออกอยู่ วันที่
4
4 จับคู่นะคะ ก็จะมี 8558 ที่แม่ไปกลับให้นำตัวนี้
กลับเลยสิ
855 อ๋อ อัน 8558 นี่กลับ
เออ
61 กับ 16 นี่กลับ แต่ว่าตัวอื่นนี่ตรงๆ สิบ่
จ้า
โอ้ เดี๋ยวๆ พี่น้อง ทั้งบนทั้งล่างบ่คะแม่
ทั้งบนทั้งล่างเลย
อ๋อ หมายความว่าคือบนล่าง
จ้า
เนาะ ตัวตรงๆ ก็มี แล้วก็ตัวไปกลับก็มีนะคะ เดี๋ยวอาจจะเขียนให้นะคะ 85
ได้แล้ว
58 แล้วก็ 86 แล้วก็ 86 นี่บ่กลับเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวเอามา 96 เลยดีกว่า แล้วก็มา 16 61 60 32 2468 2468 แปดคู่บ่แม่ สอง สี่ มีแปดคู่นะคะ แม่นบ่แม่
จ้า
ถืกบ่ แม่จะให้วงกลมตัวใดจ้ะบัดนี้
วงกลมมัน เอาเพิ่นมักก็มักนี่แหละ อัน 8558 นี่แหละ
แม่จะให้วงกลมก็จะมี 8558 ป่ะคะ
แล้วก็ 1661 นี่แหละ
8558 แล้วก็ 1661 สี่คู่นี้จะเป็นตัวเน้นบ่แม่
ตัวนี้แหละ
อ๋อ ซุมนี้จะเป็นตัวรองแม่นบ่ค่ะ
จ้า
สามตัวมีไหมแม่
สามตัวไม่มี
เอาสองตัวพอแล้ว
จ้า
อ๋อ มั่นใจว่าดิ มั่นใจว่าเป็นสูตรคิดคำ อันนี้เป็นสูตรคิดคำนวณบ่
จ้า
พี่น้องค่ะ เป็นสูตรคิดคำนวณนะคะ ของแม่ตั้นนะคะท่านผู้ชม อันตามสถิติตัวนี้มันเคยเข้าบ่อีแม่ สูตรที่แม่คิดคำนวณเนี่ย
ก็ชื่อแต่
ฮะ
คิดเอานี่แหละ
ฮะ
คำนวณนี่แหละ
อ๋อ ที่ถืกนี่คือคิดเอาตลอดเลย
คิดเอาตลอดบ่ได้เอานำนั่นเลย
ค่ะ บ่ได้เอานำผู้ใด ถืกมาจักงวดแล้วที่ว่าอัน
สาม
สามงวด เพราะว่าอันเฮาอันบ่ได้อันนั้นเนาะแม่เนาะ สามงวดที่ว่างหันนี่คือเฮาบ่ได้ลงเนาะ แต่ว่ามันเข้ามาสามงวดเลยแม่นบ่ค่ะ แต่ว่าถ้าแม่นว่าหลุดเนี่ยก็คือหลุดงวดเมื่อกี้นี้เนาะค่ะเนาะ เอาเพิ่นว่าอีหยัง
เพิ่นฮ้องตรงนี้
อ๋อ
ตามก็เขาบอก
ค่ะ จ้ะแม่ อ่ะ สรุปนะคะ เดี๋ยวโชว์ตัวเลขให้ FC ดูนะคะ เดี๋ยวขอเขียนชัดๆก่อนนะคะ แม่ฝันอยู่บ่จ้า
บ่ บ่ได้ฝัน แต่ขานี่นะบ่ได้ฝันดอก แล้วก็บ่มาหาอีกนะจ๊ะ
บ่
โอ้ย คนก็ใจขนาดเด้อ
คู่เทื่อนี่ปู่มาหานี่ FC ก็ถามอยู่เด้ เพิ่นมาบอกเป็นโตนั่นนะ มันก็แบบ เขาเจ้าก็สามารถเอาไปเสี่ยงตำลาวได้จังซี่นะ ตอนนั้นมันเข้าได้ตอนนั้นเนาะแม่เนาะ
เข้าขนาดเลยตอนนั้น
ปู่เฮ็ดหยังอยู่ คือบ่ตื่นจักเทื่อ
สิมาเครียดกระดอกกระเดี่ยว่าดิ
อ่ะ แม่ถือให้แม่ แม่เอาเบอร์โทรแม่ลงก่อน เอาเบอร์โทรแม่ตั้นลง FC จะได้โทรหา เบอร์อะไรนะ
088 620 3060
ถ้าพี่น้องได้เบอร์โทรแล้วก็โทรมาถามแม่ได้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ เพราะว่าปกติตัวเลขของแม่น่ะ จะเป็นเลขลาวหรือว่าเลขไทย เพิ่นกะคันโทรมาถามเพิ่นก็บอกอยู่นะคะ เอาเบอร์โทรไปด้วย โอเคแม่
โอ้ เขาเจ้าดีใจขนาดนี้ เอฟซี
เอฟซีบ่
ที่อัน
มาถ่ายคลิปบ่
เออ เพิ่นหา
แม่ยกขึ้นจังหน่อยจ้ะ โอเค พอดี เพิ่นว่าคือบ่มาถ่ายให้เอฟซีเบิ่งแหน่ว่าติจ้ะ
เพิ่นจะได้เบอร์โทรน่ะไหม
โอ้ นั่นล่ะ เอาเบอร์โทรให้เอฟซีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่น้องอาจจะแบบชัดไหมนะคะ พยายามเขียนให้ชัดที่สุดนะคะ เดี๋ยวนะคะ นิ่งๆ นะคะ เสียงดังลูกแป๊บหนึ่ง เสียงดัง อ่ะ ใครที่เข้ามานะคะ วันนี้นะคะ ใครหิวส้มตำนะคะ มาชิมตำลาวกับแม่ตั้นได้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะเป็นวันที่ 4 นะคะ พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 นะคะ ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันจันทร์พรุ่งนี้ ตำลาววันจันทร์นะคะ 8558 แล้วก็ 86 นะคะ 96 ส่วน 16 จะมีตัวกลับก็คือ 61 นะคะ แล้วก็ 60 แล้วก็ 32 เน้นที่สุดจะเป็น 8558 แล้วก็ 1661 ซ้ำสองคู่เนาะนี่เนาะ เนาะแม่ ซ้ำสองคู่เนาะ เจ้าเน้นนะเนาะ
สองคู่
เพราะว่าเจ้าเน้นไปกลับแหม แม่นบ่
เน้นไปกลับ
นะคะ มีเท่านี้บ่แม่ ฝากเอฟซี
มีเท่านี้ละ ฝากกัน เอฟซีกันเลย
มั่นใจคือเก่า
เออ มั่นใจคือเก่าหั่นแหละ
เอฟซีบอกว่าจังไดนะคะ เอฟซีบอกว่าจะไดแน่ คือบ่มาถ่ายบ่
เพิ่นว่าสิแหละ อันอยากได้อันเบอร์โทรแม่ตั้นก็หา ก็บ่เห็นเพิ่นว่า ค่อยไปเห็นเพิ่นว่าเห็น เพิ่นว่าดีใจขนาดเพิ่นว่า
บ่ เดี๋ยวจะเอาลงให้เนาะ
คลิปนั้นบ่ค่อยเห็น เดียวนี่ ตะกี้นี่เห็นดีขนาด ค่ะ เพิ่นว่า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันบ่เห็นเพิ่นว่า
เฮาบ่ได้มาถ่าย
เออ มันเลยบ่ ก็เลยว่าเพิ่นบ่ได้มาถ่าย เพิ่นก็ยาก ยาก
ค่ะ จะได้ขอบคุณแม่ตันหลายๆ นะคะ ที่แบ่งปันแนวทางตำลาวนะคะ วันนี้เนาะ จังใดก็ขอให้เอฟซีโชคๆ หมานๆ เนาะแม่ อวยพรให้เอฟซีนะจ้า
เออ ให้เอฟซีเนี่ยโชคโชคหมานๆ เด้อ มื้ออื่นนี่นะ
ค่ะ
ให้ได้ทุกคน
ค่ะ
เออ
มั่นใจตัวใดมาแน่นอน ย้ำเอฟซีนะ มั่นใจตัวใดมา
8558 6116
8558 6116 นะคะเนาะ จ้ะแม่ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแอดจะขอลงคลิปลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่ อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชทแอดมา หรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชม สนใจทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ID ไลน์ S เล็ก T เล็ก 3251 S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ